ครับตอนนี้อยู่ที่ไหนแม่
เอ่อ
ออกจากวัดใหญ่แล้วก็มาที่ตลาดน้ำอโยธยานะครับ
อโยธยา อโยธยาใช่
เป็นตลาดน้ำที่เปิดมานานมากหลายปีมากแล้วครับ
ใช
แต่ว่า
่
เห็นว่าช่วงนี้มันก็มีหลายร้านที่เริ่มปิดตัวนะด้วยเศรษฐกิจหลายอย่างเราก็จะมาดูว่ามีร้านไหนยังเปิดอยู่บ้างแล้วอยากให้ทุกคนมาเดินเที่ยวนะครับ
อืม ใช่ไม่มานานแล้วนะเนี่ย
ใช่เขามีร้านจอดรถฟรีอยู่ด้านในสุดนะครับ
นานมากเลย ใช่
เจอโบกซ้าย
ป๋า
เจอคนโบกซ้าย โบกขวา ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตรงเข้ามาอย่างเดียวจนสุดทางเลยนะครับ จะเจอที่จอดรถฟรีนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะเสียตังค์นะครับ
<laughs>
ที่จอดรถฟรีกว้างนะครับ
กว้างฝางเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ กว้างครับ สามารถมาจอดได้เลย
อืมอย่าเลย
ข้อดีคือวัดกับตลาดไม่ไกลกัน ไปเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนังเชิงก็มาสามารถมาเดินตัวตลาดน้ำอโยธยาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นตัวตลาดน้ำตลาดน้ำอโยธยา นี่ปลาไม้ ถุงละสิบบาท
นี่ไง เอ็กมายมเออ สิบอันแถมอันหนึ่งอันละสิบ ดีถูกนะเนี่ย
อันนี้ยี่สิบบาท
มีมายม
อันนี้
เอง
ถุงละสิบบาทนะครับ
มีปลาป
มีแคบหมู มีหมูกระจก
อร่อยใจนะ
อ๋อ นี่ไงโรตีสายไหม นี่
นี่ทำสด
เดี๋ยวค่อยมาเดินกันได้ มาซื้อเอา เออ หลายร้านค้านะครับ
มีแต่ร้าน
โอ้ย ตอนแรกคิดว่าจะเงียบนะ เพราะมีร้านเปิดอยู่เยอะเหมือนกันนะ โอ้
คนก็เยอะอยู่นะ
มีใส่ชุดถ่ายรูปด้วยนะ
เนี่ย
เอาไหม ถ่ายรูปไหม เป็นครอบครัวรูปหนึ่งเอาไหม
เออเออดีเนอะ
เออเก็บไหม
รูปละสองร้อย
เออ รูปละสองร้อย
รูปแปดสองร้อยค่าชุดสอง
ค่าชุดคนละห้าสิบ กี่คน ผู้หญิงกี่คน ห้าคนใช่ไหม
ใช่
เออ ต่อเขาเลยสี่ร้อยเอาเปล่า ถ่ายรูป อ่า
สวยนะ
นี่ แม่ใส่ชุดนี้เหรอ
เอ้ยแก
แม่ใส่ชุดนี้ ใส่ไหม เซ็กซี่ เซ็กซี่
แกนั่นแหละอีบ้า ใส่เปล่าใส่ป่ะ นี่ไงเขาลงสองร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่า จะใส่ชุดไหมค่ะเป็นครอบครัว เอาไหม
นี่ไง
เอาป่ะเอาไม่เอา ห้าสิบบาทเอง ถ่ายอยู่กับพี่
ก็ไม่เปลี่ยนอีก
เออ
โอ้ยนี่ก็
นี่
ขี้แตกอยู่
นี่ คุณพ่อชิมนะครับ
หวานเจี๊ยบเลยเหมือนข้าวหมากเลยอ่ะ เมาไหม
เมา หายเมาด้วย
อ้าว ลอง ลองนั่งชิมสักขวดหนึ่งเมาไม่ค่อยกลับบ้าน
ไม่ได้นะตัวเอง
เดี๋ยวกลับมา นี่นะครับ มีร้านกระโปรงกระเป๋าออกเหมือนขนมอะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่รู้อารมณ์อะไรโอ้มีเจดีย์นะครับ แล้วก็มีช้างด้วยนะครับ ตรงนี้มีช้างด้วย ขี่ช้าง
ใช่ใช่
นี่ไง จุดขี่ช้างแล้วก็เห็นเจดีย์วัดด้วยนะครับ มีให้นมปลาคาร์ฟ
มีช้าง ช้างน่ารัก
โอ้ตรงนู้นก็มีเจดีย์เก่า
เอ้าพ่อใหญ่มาแล้วเหรอ
ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครัวอโยธยา
เป็นไงบ้าง เป็นไรบ้าง เป็นไงบ้าง
ปวดท้องท้องเสีย
ท้องเออท้องเฟ้อ
เออวันนี้เลยไม่ค่อยบอดจอยเลย โอ้นี่ไงมีกุญแจ พวงกุญแจรูปช้าง
ดีนะเนี่ย
นะครับ นี่ มีร้านน้ำแข็งใสร้าน
ผ่านมาตรงนี้ก็แวะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
พระพิฆเนศค่ะ ขอไหว้พระพิฆเนศก่อนค่ะ
นี่มีองค์พระพิฆเนศนะคะ นี่ มีน้ำจรวด นะครับ ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ มีร้านอาหารตามสั่งนะครับ ยังมีอยู่หลายร้านเลย มีให้อาหารช้างด้วย
เรื่อยๆนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดที่จะ
ป้อนกล้วย ตะกร้าละยี่สิบ
ช้างซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านนี้ได้นะคะ
ป้อนอาหารช้างด้านนี้ได้นะจ๊ะตะกร้าละยี่สิบแต่ตะกร้าห้าสิบเลยจ้า ป้อนอาหารช้างเสร็จแล้วดูเสือป้อนอาหารเสือด้านล่างได้นะจ๊ะ
นี่
นี่นะคะ
ไปเลย นี่
นี่
อ่า
นี่มาให้ช้างกันก่อนเถอะค่ะ
ไป นี่ไงน้องช้าง
เนี่ยน้องช้างน่ารัก
น้องช้างไปไปน้องช้างเอางวงมาแล้วแม่
จ้า
นี่มาขอแล้ว เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เดี๋ยวก่อนนะคะโอ้ย เก่งจังเลยค่ะ
เออ อืม
มาดูเสือป้อนอาหารเสือด้านนี้ได้นะครับ
เออ
โอเคเลย
เอาไปให้หน่อยดิ เออ
Pakai
นี่เอาทุกทางนี่ไง
Eh, kedah kedah ya. Baling.
เก่งจังเลย หมดแล้วจ้า
บายบาย ป้าป้ายังจะเอากี่ช้างนี่ไง
เออ นี่ไงน้อง
นี่ไงโอ้เสื้อสวยเลยเสื้อช้างกางเกงช้าง เอากี่ช้างเอามาเลยเนี่ย
สวยค่ะชอบกางเกง
เออกางเกงสวย นี่ก็สวย
เออ อันนี้สวยป่ะ
อืม ร้อยเดียวเองแม่
เอาเอาเอา เอาสีเนี้ย
เอาเลยไปจัด นี่ครับคุณแม่ก็เลือกเสื้อนะครับ ขนมตัวหม้อแกงนี่นะหม้อแกงคุณยายนะครับผม คุณน้ำพร
ครับ ช้างใส่ตูดอย่าเลยดูดิ
ไปให้อาหารช้างยังแม่ไปให้มาแล้วไง ตรง ตรงมานี่ได้เลยจาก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 ป้ายตรงนี้ครับ ขับตรงมาได้เลยนี่ที่จอดรถเข้าไปจอดตรงนี้ได้เลย มีที่สองจอดรถนะเข้ามาสุดทางเหมือนเดิมนะอย่าไปเลี้ยวก่อนนะครับ นี่ ที่จอดรถอยู่นี่
ถ้าตรงนี้จอดไม่พอมันมีด้านวนออก
เออที่จอดรถอยู่นี่
ถ้าเราจอดนู่นไงเรากลับมาตรงนี้อยู่ดี
นี่ครับนี่ก็เป็นปางช้างนะครับ คุณแม่ซื้อกางเกงอยู่เนี่ยพ่อ เดี๋ยวรอก่อน อันนี้คือเราเคยมาตั้งกี่ปีแล้วนะแต่แม็กเป็นเด็กๆเลยนะ
โอ้ยแต่พ่อมาบ่อย
นั่งทีไรก็
ฝั่งนู้นก็จะมีขายของตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืม ไม่ทันได้เข้าตลาดเลย ของเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้ว ไปเดินไปตลาดนะครับ
เดินแล้ว
เข้ามาสู่ตลาดจริงแล้ว
อโยธยา
ใช่นะครับตลาดอโยธยา เดี๋ยวขากลับมาซื้อเพิ่มนะ
จ้า
<laughs> ถือของให้มาป้าออนเปี้ยงมา ไป
โซนนู้นก็เดินได้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเขาก็วนรอบไปไง นี่ตลาดน้ำอโยธยา
นี่ที่เกณฑ์มากินนี่ป่ะ
กินอะไร
อ้าวที่มากับแอนในนี้เปล่าเหรอ
มาตอนไหน
ใช่
นั่นอะไรวะ
ค่าเข้านะครับผมก็จะมี ฝรั่งสองร้อยนะครับส่วนคนไทย ไม่เสียนะครับ นอกจากที่เราจะนั่งเรือชม ถ้าเรือเนี้ยคนละยี่สิบนะครับ นี่ พ่อเจอเสื้อพ่ออย่างเงี้ยเขาขายสองตัวสามร้อย
เออจะไม่เอา
เดี๋ยวไปเอานะ
เดี๋ยวไปเอาไงเดี๋ยวจะพา
นี่พ่อโทรศัพท์นี้ไป
ไม่เก็บก็ถ่ายถ่ายนั้นไปเดี๋ยวพ่อจะถ่ายไว้ทำก่อน
อ่าไป
มันเต็มนะดูแล้วกัน นี่เอ๊ะดูนี่
นี่เขามีเรือล่อง
เรือด้วยเลยดูดิ
คนละยี่สิบบาท
น่ารักอ่ะ
ครับ
มีอะไรให้เราได้ซื้อกลับบ้าน
แต่ว่าเนี่ยก็จะมีของร้านขายยังยังมีอยู่นะ
ได้เยอะแยะ
เออตอนแรกคิดว่าแบบน่าจะล้างนะก็ยังมีอยู่หลายร้านเลย
นี่ดูดิ
ลูกชุบก็มี
นี่ลูกชุบก็มีนะคะ
โอ้ยลูกชุบน่ารักสวย
อ่า
นะครับนี่มีไอติม
ไอติมเอาไหมล่ะคะ
ติมมะพร้าวใส่ใน
ไอติมมะพร้าวดูสิ
มะพร้าวอย่างนี้เลยนะครับอ่าไป ครับมา
ทางนู้นพี่อเยี่ยง พี่เที่ยงอ้ามเข้าก็ไปทางนู้นแล้วนี่ทางขา
นี่ทางเข้าขึ้นสะพาน
อ่า
นี่เขาเขียนอยู่ว่าห้ามเข้านะ
เราเขียนว่าห้ามเข้า
ไหนอะป้าพรเหรอ อ้าวเรียกมาออกมาดิ เดี๋ยวแกไปเดินคนเดียว
มาแล้ว
ไหนอะ
เดินตามหลังมาแล้ว ยังไง
นี่ มาถ่ายรูปบนสะพานไหม
พี่ไทยถ่ายรูปกันแล้ว อ่ะ นี่เกสถ่ายตรงนี้เลยลูกนี่มันนี่สวยเลย
นี่ นี่ถ่ายนี้ดิให้เห็นอโยธยาดินี่
ไม่เอาตรงนี้อันนึงก่อน
นี่ถ่ายตรงนี้ เดินระวังนะสะพานเริ่มนั่นแล้ว ก็ยังมีร้านค้าเปิดอยู่นะครับ
กล้วยตากมะยมเชื่อมจ้าแวะดูแวะชิมก่อนได้นะคะพุทราอร่อยนะคะเชื่อมถูกไรเม็ดมะยมเชื่อมพี่แวะดูแวะชิมก่อนได้นะคะ ถามได้พี่ลองแวะชิมมันก่อนได้ค่ะ
เอาอะไรบ้างลูก
กล้วยกวนพุทราเชื่อมพุทรากวนกล้วยตากมะยมเชื่อมจ้าแวะดูแวะชิมก่อนได้
ยังพอมีร้านค้านะเปิดให้บริการจะเป็น รองเท้าของโบราณ แต่อย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายล็อกเกอร์ที่ที่ปิดไปแล้วนะหลายล็อก นะครับนี่ของเก่าของโบราณ โอ้ยมีนี่ด้วยนะไดโนเสาร์
หนูได้ของเล่นแล้วนะ หนูได้สไปเดอร์แมนแล้วนะ
เฮ้ยเสื้ออย่างเงี้ยป้าภัยน่าจะชอบนะ ไปยัง เนี่ย สวยอย่างเงี้ยน่าซื้อ
ลำไยสดจากพี่แวะซื้อก่อนได้จ้า
อ่ะคุณพ่อ คุณ
มันต่างจากที่เปิดใหม่ๆเยอะเลยนะตลาด
เยอะเยอะดังมาก
แต่ก่อนนี่เออมันดูไม่คึกเหมือนแต่ก่อนอ่ะแต่ก่อนจะดูดี
ใช่ แต่ก่อนร้านค้าจะอีกแบบอ่ะ มีหลายร้านค้าปิดนะเนี่ยปิดปิดเก็บหมดละ
ทั้งที่นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะวันเนี้ย
อืมแต่มันอาจจะเป็นช่วงๆนะพ่อนะ
ใช่
อาจจะช่วงโควิดมันเลยทำให้นั่น อันนี้เขาก็จะมีนวดด้วยนะครับ ใช่ จะมีนวดด้วยครับ
ไม่ไม่ต้องดู น้ำก่อน
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือนั่งกิน ตรงนั้นได้นะครับ
เมื่อเช้าเนี่ยหมุนเร็วปิ้วๆเลยนะเห็นไหม
แต่ว่า มันมีหลายจุดที่เสียหาย ร้านหลายร้านที่ปิดตัวไปนะครับ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ตลาดน้ำหลักของ อยุธยา คนก็ยังมาเดินอยู่นะครับ แต่หลายจุดมันมันเสื่อมไปมันก็อาจทำให้ หลายๆคนอาจจะ ไม่ได้อยากมา ครับนี่ก็มีที่นั่งกินข้าว
ไอ้ไผ่ยืนก่อนเด้
ฮะ
เนี่ยของเด็ก
ไมค์ไมโครโฟนใช่ไหมนะ ไมโครโฟนตอนเด็กเลยนี่ขนมไข่นี้ต้องไปหยอดไอ้นั่นนะ
ๆกด
กดเอาหยอดบาทเอาบิ๊กบู ครับแล้วก็จะมีร้านข้าวแตนร้านเค้กไข่ลาวา
ร้านขนม ไข่ลาวา
ของม้วนสดนะครับ
ยี่สิบบาทจ้ะ อืม พอแล้ว เอออันนั้นเต็มแล้วนี่
ปิดคลิป
โอเคครับสำหรับวันนี้ คลิปเที่ยว ตลาดน้ำอโยธยาก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ